ในชีวิตเนี้ยไม่คิดมาก่อนว่าจะอยากได้สิ่งสิ่งนี้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับเมย์อีกแล้วนะคะ ใน Mayree in Germany นะคะ วันนี้เมย์ก็จะมาทำเค้กนะคะสำหรับวันเกิด ซึ่งวันเกิดก็ผ่านมาได้สักพักแล้ว แต่คิดว่า เอ๊ยยังไม่ได้กินเค้กเลย วันนี้ก็เลยมาทำเค้กกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาจัดเตรียมส่วนผสมกันก่อนนะคะ ตอนนี้เมย์ก็จะตวงแป้งนะคะ เราจะใช้แป้งทั้งหมด เก้าสิบ กรัมนะคะ
บอกไว้ก่อนว่ามันคือแป้งจริงๆนะคะคุณ
เท โอ้ เก้าสิบ พอดี เป๊ะ แล้วก็พวกน้ำตาลแล้วก็ เอ่อ น้ำมัน นม พวกนี้ไม่ตวงแล้วนะคะ สูตรนี้เราก็จะใช้ไข่ สี่ฟองนะคะ แล้วเราก็จะมาแยกไข่แดงออกนะคะ
ขั้นตอนนี้เราจะมาผสมส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันนะคะ เริ่มแรกเมย์จะใส่เกลือ น้ำตาล ไข่แดงลงไปผสมให้เข้ากันค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายถือเป็นอันว่าใช้ได้นะคะ จากนั้นก็จะใส่น้ำมันพืช นมสด ตามลงไปและผสมให้เข้ากันค่ะน้ำมันพืชแนะนำให้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ จะได้ดีต่อสุขภาพ
ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่กลิ่นวานิลานะคะ หนึ่งช้อนชา ประมาณนี้ แล้วก็ผงฟูนะคะ หนึ่งช้อนชาเช่นกันค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่แป้งนะคะ ก็ร่อนเขาซะหน่อย จะได้เนียน เสร็จแล้วก็ผสมค่ะ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็จะตีไข่นะคะ ให้ตั้งยอดอ่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ จะใส่ น้ำมะนาวลงไปนะคะ ซึ่งถ้าใครมี cream of tartar ก็ใส่ได้นะคะ แต่เมย์ใส่น้ำมะนาวดีกว่า หนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ แล้วก็ ตีต่อไปอีกนิดนึง แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปด้วยนะคะ ก็จะแบ่งใส่ทีละนิด ได้ประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วนะคะ ตั้งยอดอ่อนๆ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ แล้วก็จะเอาเขาลงไปผสมเข้าด้วยกัน ค่อยๆตะล่อมเขานะคะ เมย์ก็จะมาตัดพิมพ์นะคะ ก็ง่ายๆเลยตัดตามรูปทรงเขานะคะ ไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเทน้องเขาใส่พิมพ์กันเลยนะคะ โอ้ ดูน่ากินมากเลยค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เค้กของเรา รสชาติไม่สำคัญนะคะ หน้าตาดีก็พอนะคะ ก่อนที่เราจะนำเขาเข้าเตาอบนะคะ ก็ จะกระแทกเขาสัก สองสาม ทีนะคะ ให้แบบ เขาลงตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าเตาอบกันนะคะ ใช้ไฟบนล่างนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ประมาณ สิบสองถึงสิบแปด นาทีนะคะ ในระหว่างที่เรารอเค้กนะคะ เมย์ก็อยากจะมาอวดของขวัญวันเกิดนะคะ ซึ่งในชีวิตเนี้ยไม่คิดมาก่อนว่าจะอยากได้สิ่งสิ่งนี้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ นั่นก็คือ ชาดา ครกค่ะ <laughs> ใช่แล้วค่ะ นี่คือของขวัญวันเกิด เพราะว่าที่เนี่ย มันหายากมาก ซึ่ง เราไปตะเวนหาประมาณ สามสี่ ร้านนะคะ กว่าจะได้ได้แบบที่ถูกใจ นะคะ นี่คือเหตุผลนะคะว่าทำไมเราถึงต้องอยู่บ้านทำเค้กนะคะ บรรยากาศน่านอนมาก ครบเวลาแล้วนะคะ เค้กของเราหน้าตาดูดีอยู่นะ แล้วก็จะมาเทสว่าเขาสุกไหมก็ ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไป ไม่มีอะไรติดขึ้นมาก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ แล้วก็จะปิดไฟเลย จึ้ง
เค้กของเราก็หน้าตาสวยใช้ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้เขาเย็น ในระหว่างนี้เราจะไปตีวิปปิ้งครีมกันค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาตีวิปปิ้งครีมกันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ อ่างผสมของเราจะต้องเย็นจัดนะคะ เมย์ก็จะใช้น้ำแล้วก็ มีน้ำแข็งนะคะ อยู่ข้างใน ต่อไปก็จะเป็นการ เอาวิปครีมนะคะ มาปาดลงที่หน้าเค้ก นี้นะคะ หน้าตาน้องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเอาไปแช่เย็นไว้สัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่เราจะมาตัดกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าเค้กด้วยมะม่วงกันนิดนึงนะคะ จะได้ดู น่ากิน
เค้กของเมย์ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเมย์ขอตัวไป ตัดเค้กเป่าเทียนฉลองวันเกิดย้อนหลัง แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
น่ากินมากเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ